เงียบๆได้แล้วพี่น้องมติออกมาแล้วว่าเราจะไม่ใช้ที่ฉีดตูดในห้องน้ำและต่อไปเราจะใช้
มันเจอเราแล้ว
Knox Security มันมาแล้ว
<laughs> สกปรกจังเลย
ว้ายนั่นมัน Knox Security จริงๆด้วยทุกคนหนีอย่าให้มันมาแตะตัวกู กูว่าแล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงวันที่ Knox Security ใจร้ายจะมาฆ่าเราทุกคน
เดี๋ยวมันชื่อว่า Knox Security จริงๆเหรอแบบ Knox Security แอปแอนตี้ไวรัสในมือถือนั่นน่ะเหรอ
ไม่ และก็ใช่ทำไมมึงคิดว่าเรายัดเยียดชื่อ Knox Security ให้โรคจิตนี่ตามชื่อสปอนเซอร์เราหรือไงเฮ้ยพูดถึงสปอนเซอร์วันนี้เราขอเสนอ
<laughs> ยอมแพ้ซะพวกสกปรกน่ารังเกียจ
อย่าลืมไปว่ามันยังอยู่จัดการมันเลยหน่วยรักษาความปลอดภัยผู้รู้ความจริง
ความจริง
ซีเรียสแบบนี้มึงยังจะเล่นอีกล่ะ
เย้ ฉันอยู่ในนี่จนแก่เลย <laughs> ตายหมดแน่
พี่อู๊ดไอ้โรคจิตนั่นมันเป็นใครแล้วมันต้องการอะไรจากเราเนี่ยพี่ ไอ้โรคจิตนั่นคือคนบ้าความสะอาดขึ้นสมองที่สมาคมผู้รู้ความจริงเราพยายามที่จะหลบซ่อนมันมานานจนกระทั่งวันนี้แล้วมันจะฆ่าและกำจัดทุกอย่างที่สกปรกและน่ารังเกียจเหมือนที่แอปพลิเคชัน Knox Security สปอนเซอร์ของเราจะกำจัดไวรัสและไฟล์ขยะในโทรศัพท์ของคุณจนไม่เหลือ
จะทำอะไรก็ทำเลยไอ้หนุ่มรออีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะยายเดี๋ยวตากำลังจะไปหายายเดี๋ยวนี้แหละ
แล้วทำไมมันถึงอยากฆ่าเราล่ะพี่พวกเราสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอใช่พวกเราสกปรกมากเว้ยน้องสามเสื้อผ้าสมาคมเราไม่ได้ซักมา3 เดือนที่ตั้งสมาคมเราอยู่ข้างที่ทิ้งขยะชุมชน แล้วสมาคมเราทำเป็นแค่ขายตรงไว้น้องสามไม่มีอะไรน่ารังเกียจและเป็นภัยต่อสังคมมากกว่านี้แล้ว ดูสิแป๊บเดียวมันก็ฆ่าเราหมดเลยเหมือนที่แป๊บเดียวแอป Knox Security ก็กำจัดไฟล์ขยะในโทรศัพท์ของคุณหมดเลย แล้วทำไมเราไม่แค่ออกไปจากที่นี่ไม่ให้โดนฆ่าล่ะน่าจะเป็นไปได้ยากแล้วล่ะน้องสองเพราะป่านนี้ไอ้โรคจิตนั่นคงจะปิดทางออกไว้หมดแล้วและจะไม่มีใครได้เข้าหรือออกไปจากที่นี่ถ้าทุกอย่างไม่สะอาด แบบเดียวกับที่แอป Knox Security จะช่วยล็อกหน้าจอของคุณเพื่อไม่ให้คนแปลกหน้าเข้าถึงโทรศัพท์ของคุณได้ มีแค่2ทางเท่านั้นที่เรื่องนี้จะจบได้สวยเมื่อต้องเจอกับฆาตกรฝีมือระดับ Nox Security 1หาที่ซ่อนแล้วขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหวังว่ามันจะมาหามึงไม่เจอ เดี๋ยวแล้วอย่างที่สองล่ะสองคือสวดมนต์แล้วขอให้บุญที่แม่มึงตักบาตรตอนเช้าบันดาลให้มึงไปเกิดใหม่ที่บ้านของคนมีกตัญในชาติหน้า เฮ้ยกูยังเหลือตู้ซ่อนอีกตู้หนึ่งพวกมึงไปฆ่ากันเองแล้วกัน
<laughs> ฉันได้กลิ่นความน่าเกลียด
และนี่มึงรู้ได้ไงเนี่ย เพราะมันสามารถสัมผัสถึงความน่าเกลียดที่หลบซ่อนได้ เหมือนที่ Nox Security สามารถสแกนและตามหาไวรัสและไฟล์ขยะในเครื่องของคุณก่อนที่จะเอา โอ้ไม่กูลื่น ลื่นเหมือนโทรศัพท์ที่ใช้ Nox Security เลย <laughs> น้องสามแกฆ่า Nox Security ได้จริงๆด้วย แกทำได้ยังไงเนี่ย
ก็พี่บอกว่าเสื้อเรามันสกปรกมากๆผมก็แค่ถอดออกเฉยๆ
อ๋อใช่คิดได้ดีเหมือนกันนี่
โอเคหวังว่าเราจะหมดปัญหากับ Nox Security แล้วนะพี่ผมคิดว่าทุกคนเขาน่าจะรำคาญที่พี่ยัดเยียดขายของแล้วแหละ
ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะน้องสามเพราะต่อไปนี้จะไม่มี Nox Security อีกแล้วสบายใจได้ เพราะต่อไปเราขอเสนอ Nox Cleaner ที่จะสามารถ
<laughs> สกปรกจังเลย
Nox Security แอปพลิเคชันแอนตี้ไวรัสกำจัดไวรัส booster และอีกมากมายที่แม่คุณทำไม่ได้ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Google Play และ Play Store ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอ
ดาวน์โหลดซิ